ก็มาถึงตอนที่ 19 แล้วนะครับสำหรับมหาเวทย์ผนึกมารซีซั่น2พระอุบัติการณ์ชิบูยะซึ่งคลิปนี้ก็จะสรุปนานในตอนนี้ให้ชมกันนะครับแต่พอแล้วก็รับชมกันได้เลยครับ เปิดต่อมาก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างยูจิกับมาฮิโตะนะครับซึ่งมาฮิโตะก็ได้จับผู้คนเหวี่ยงใส่ยูจิที่วิ่งตามมาจนกระเด็นไปไกลจากนั้นยูจิก็ได้เข้าไปถามอาการคนอื่นๆแต่พวกเขาก็ตัวแตกใส่ยูจินะครับทำให้ยูจินั้นเสียท่าและกำลังจะถูกมาฮิโตะโจมตีจากทางด้านหลังแต่ละภาคก็ตัดไปที่การต่อสู้ระหว่างโนบาระกับมาฮิโตะอีกร่างนะครับซึ่งอาคมตะปูของโนบาระก็ไม่สามารถทำอะไรมาฮิโตะได้เลยส่วนมาฮิโตะที่ได้โจมตีโนบาระอยู่นานก็พอจะเข้าใจแล้วแหละครับว่าโนบาระพยายามหลบหลีกมือของเขาอยู่และคงรู้เรื่องอาคมของเขาแล้วซึ่งมาฮิโตะก็บ่นพึมพำอยู่คนเดียวแหละครับว่าเขานั้นเป็นร่างแยกถึงจะเป็นรูปร่างได้แต่ก็ดัดแปลงมนุษย์หรือแทรกแซงวิญญาณของคนอื่นไม่ได้จากนั้นมาฮิโตะก็ได้ใช้กรงเล็บเข้าไปข่วนโนบาระส่วนทางด้านโนบาระที่พยายามตอกตะปูใส่มาฮิโตะก็ยังไม่เป็นอะไรอยู่ดีโนบาระจึงได้โยนตะปูลงพื้นเพราะกระชากอาคมปิ่นปักผมซึ่งมาฮิโตะได้เห็นแบบนั้นก็แปลกใจเล็กน้อยว่าโนบาระกำลังจะทำอะไรและทันใดนั้นโนบาระก็ได้ควบคุมตะปูที่หล่นอยู่ตรงพื้นให้มาเสียบมาฮิโตะและบอกว่าเธอนั้นคิดมาโดยตลอดตั้งแต่รู้เรื่องอาคมของมาฮิโตะเลยคิดว่าวิธีนี้น่าจะใช้ได้ผลแน่จากนั้นโนบาระก็ใช้อาคมเสียงสั่นพ้องตอกตะปูคำสาปใส่กลางหน้าผากของมาฮิโตะทำให้มาฮิโตะร่างต้นที่กำลังจะโจมตียูจินั้นถึงกับกระอักเลือดนะครับและตอนนี้มาฮิโตะก็รู้แล้วแหละครับว่าไม่ใช่แค่ยูจิเท่านั้นที่เป็นคู่ปรับของเขาแต่คู่ปรับตัวฉกาจของเขายังมีโนบาระอีกคนและโนบาระก็ได้พูดกับมาฮิโตะว่าพลังเวทของเธอนั้นเหมือนจะไประเบิดอยู่ในที่ไกลๆและพลังเวทของมาฮิโตะก็ยังครึ่งๆกลางๆอีกด้วยและในตอนนี้โนบาระก็เดาออกแล้วล่ะครับว่ามาฮิโตะที่เธอกำลังสู้อยู่นี้น่าจะเป็นร่างแยกหรืออะไรสักอย่างที่ใช้อาคมไม่ได้ส่วนทางด้านมาฮิโตะร่างหลักที่โดนอาคมของโนบาระไปนั้นก็ไม่สามารถขยับตัวได้ชั่วขณะยูจิที่ได้โอกาสนะครับก็ได้เข้าไปอัดมาฮิโตะแบบไม่ยั้งและยูจิก็ได้ขอบคุณโนบาระที่ช่วยเหลือเขาเอาไว้ถึงแม้ว่าเขาน่าจะช่วยเหลือใครไม่ได้ก็ตามแถมยังทำให้ความพยายามของทุกคนนั้นต้องเสียเปล่าแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ทำให้เขาอุ่นใจที่เขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวซึ่งสีหน้ายูจิณตอนนี้ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและยูจิก็คิดที่จะอัดมาฮิโตะให้ตายซะตรงนี้นะครับจากนั้นโนบาระก็บอกกับมาฮิโตะว่าจากนี้ไปคือของจริงแล้วนะซึ่งเมื่อได้ยินแบบนั้นมาฮิโตะก็ชิ่งหนีไปซะงั้นนะครับซึ่งโนบาระก็คิดว่าเธอจะไม่สนใจมาฮิโตะและมุ่งหน้าไปยังใต้ดินชั้นที่5เลยก็ได้แต่ถ้าหากปล่อยมาฮิโตะไปคงจะมีเรื่องยุ่งยากตามมาทีหลังแน่โนบาระจึงตัดสินใจไล่ตามมาฮิโตะไปแต่มาฮิโตะก็พาโนบาระวิ่งลงชั้นใต้ดินทำให้โนบาระคิดถูกนะครับที่วิ่งตามมาฮิโตะมาและถ้าหากเธอสามารถปัดเป่ามาฮิโตะได้เธอก็สามารถลงไปยังใต้ดินชั้นที่5ได้ทันทีส่วนทางด้านมาฮิโตะร่างจริงที่กำลังโดนยูจิอัดอยู่ซึ่งในตอนนั้นอาคมของโนบาระก็ได้หมดลงมาฮิโตะจึงได้แยกร่างเพื่อหนีจากยูจิยูจิที่เห็นแบบนั้นก็รีบมองหาร่างแยกที่มีชิ้นส่วนวิญญาณเพราะถ้าหากเขาทำลายมันได้ก็จะทำให้มาฮิโตะบาดเจ็บและไม่นานนะครับยูจิก็หันไปเจอเข้ากับร่างแยกของมาฮิโตะที่มีพลังสายเวทอยู่มากยูจิจึงเรียกตัวนั้นแล้วก็เข้าไปทำลายมันแต่ปรากฏว่าร่างนั้นเป็นแค่ร่างล่อของมาฮิโตะเท่านั้นส่วนร่างจริงของเขาได้วิ่งหนียูจิไปแล้วยูจิจึงได้รีบวิ่งตามไปจนไปเจอเข้ากับมาฮิโตะอีกร่างที่วิ่งสวนมาทำให้ยูจินั้นตกใจมากนะครับที่มาฮิโตะมีร่างแยกและในตอนนั้นยูจิก็คิดว่ามาฮิโตะทั้งสองคนกำลังจะรวมร่างกันเพื่อเพิ่มพลังเขาจึงคิดที่จะเข้าไปขัดขวางเอาไว้ แต่ที่ไหนได้มาฮิโตะทั้งสองไม่ได้คิดที่จะรวมร่างกันแต่อย่างใดแต่กลับวิ่งสวนกันเฉยเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นโนบาระก็ได้ลงมาถึงที่นี่พอดียูจิที่เห็นแบบนั้นก็พอจะรู้แผนของมาฮิโตะแล้วล่ะครับจึงรีบตะโกนบอกให้โนบาระนั้นหนีไปซะส่วนทางด้านโนบาระที่เห็นยูจิอยู่ที่นี่ก็ยังงงๆอยู่จนโดนมาฮิโตะนั้นแตะเข้าไปที่หน้าเต็มๆจากนั้นยูจิก็ได้เข้าไปจัดการกับมาฮิโตะร่างแยกจนตายในที่สุดส่วนทางด้านมาฮิโตะร่างหลักนั้นก็คิดว่าถึงจะจัดการกับผู้ใช้วิชา7-3ในการแตะเพียงครั้งเดียวไม่ได้แต่ว่ามาฮิโตะก็อยากจะลุ้นผลลัพธ์ที่ตามมาส่วนโนบาระที่โดนมาฮิโตะสัมผัสหน้าไปนั้นก็ได้นึกถึงอดีตในวัยเด็กของเธอซึ่งในตอนนั้นอยู่ในช่วงปี 2009 นะครับโดยโนบาระในตอนนั้นเชื่อสนิทใจว่าทุกคนในหมู่บ้านนั้นสมองเพี้ยนกันไปหมดและมีเพียงแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงสติดีอยู่ซึ่งหมู่บ้านที่โนบาระอาศัยอยู่นั้นก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในชนบทนะครับส่วนฟูมิเพื่อนของโนบาระคนนี้ก็โดนเพื่อนแกล้งเป็นประจำโดยเพื่อนในโรงเรียนนั้นเอากระเป๋าเป้ของเธอไปซ่อนด้วยเหตุผลที่ว่าพวกเขาเกลียดกระเป๋าเป้สีฟ้าเพราะนักเรียนส่วนใหญ่ในโรงเรียนนี้ต่างก็ใช้กระเป๋าเป้สีดำหรือไม่ก็สีแดงนะครับและในตอนที่ฟูมิกำลังเอื้อมไปหยิบกระเป๋าเป้ของเธออยู่นั้นกระเป๋าเป้ของเธอก็จะหล่นมาทับเธอแต่ว่าก็เป็นโนบาระนี่แหละครับที่มาช่วยรับเอาไว้จากนั้นโนบาระก็ได้ขอแลกกระเป๋าเป้กับฟูมิซึ่งต่อมาโนบาระก็ได้ไปอัดพวกนักเรียนที่แกล้งฟูมิเมื่อกี้จนราบคาบเมื่อคุณครูมาเห็นนะครับก็โดนคุณครูนั้นไล่ตีแต่คุณครูนั้นก็ไม่สามารถไล่ตามโนบาระได้ทันนะครับและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาโนบาระก็มักจะไปเล่นที่บ้านของฟูมิแถมยังชอบเล่นเกมกับพ่อของฟูมิอยู่บ่อยๆด้วยและมีอยู่วันหนึ่งโนบาระก็บอกกับฟูมิว่าเธอนั้นเจอฐานทัพลับเธอก็เลยอยากจะพาฟูมินั้นไปดูนะครับแถมโนบาระยังบอกอีกด้วยว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอจะอยู่ที่ฐานทัพลับแห่งนี้แต่เมื่อไปถึงฐานทัพลับที่โนบาระพูดถึงก็ได้เป็นบ้านของคนอื่นซะงั้นและในตอนนั้นเองนะครับก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเปิดประตูออกมาต้อนรับพวกเธอจากนั้นก็ชวนพวกเธอให้เข้ามาเล่นในบ้านเพราะข้างนอกนั้นมันหนาวซึ่งเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าซาโอรินะครับซึ่งเธอเป็นคนที่ย้ายมาอยู่หลังจากที่ฟูมิย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่และการมีอยู่ของซาโอรินั้นก็ทำให้โนบาระนั้นเปลี่ยนไปทำให้เธอนั้นพูดนุ่มนวลขึ้นและวาจาดีขึ้นแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานสภาพบ้านของซาโอรินั้นก็เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงทั้งมีขยะและรอยสีสเปรย์แถมหิมะก็ยังมาทับถมหน้าบ้านอีกซึ่งดูก็รู้ว่ามีคนจงใจเอามากองไว้และต่อมาไม่นานซาโอริก็ได้ย้ายบ้านออกไปนะครับทำให้โนบาระนั้นร้องไห้หนักมากจากนั้นโนบาระก็ได้ย้ายไปโรงเรียนม.ปลายที่เกียวโตและดูเหมือนว่าโนบาระจะทะเลาะกับคุณยายด้วยเลยต้องย้ายในช่วงที่จังหวะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ซึ่งโนบาระก็ได้บอกลาฟูมิและบอกว่าเธอจะไม่กลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกแล้วส่วนฟูมิที่เห็นโนบาระกำลังจะจากไปคำพูดลบๆในหัวของเธอนั้นก็ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดและก่อนจะไปนะครับโนบาระก็ได้บอกกับฟูมิว่าถ้าได้เจอกันครั้งหน้าต้องครบทั้ง3คนนะซึ่งพอพูดแบบนั้นออกไปโนบาระก็เหมือนจะกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ทำเอาฟูมิที่เห็นแบบนั้นก็น้ำตาคลอเช่นเดียวกันจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ซาโอริที่กำลังทำงานจนดึกดื่นนะครับซึ่งในตอนนั้นเธอก็หวนนึกถึงวันเก่าๆที่เคยสนิทสนมกับพวกโนบาระและน่าเสียดายในตอนที่เธอจากมาก็ไม่ได้แลกเบอร์ติดต่อกับพวกเธอเอาไว้ด้วยทำให้ไม่รู้เลยว่าในตอนนี้พวกโนบาระจะเป็นยังไงบ้างซึ่งพอตัดภาพมาอีกทีโนบาระก็เข้าใจแล้วว่าทุกคนในหมู่บ้านนั้นไม่ใช่พวกสมองเพี้ยนแต่ว่าเสียงของคนเพี้ยนน่าจะดังเสมอจนทำให้นึกว่าคนอื่นนอกจากตัวเองที่คอยเหยียบย่ำชีวิตของคนอื่นด้วยส้นเท้าที่สกปรกแต่โนบาระที่มีเพื่อนอยู่ในตอนนี้ก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ จากนั้นเธอก็หันไปขอโทษกับฟูมิที่เธอคงทำตามสัญญาไม่ได้แล้วจากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันนะครับซึ่งโนบาระก็ได้บอกกับยูจิว่าฝากไปบอกกับทุกคนทีนะว่าไม่เลวเลยก่อนที่หน้าของโนบาระจะระเบิดแล้วก็ตายในที่สุดซึ่งก็ทำให้ยูจินั้นถึงกับช็อกที่ทุกอย่างมันกลายเป็นแบบนี้นะครับแล้วเนื้อหาในตอนที่ 19 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครชื่นชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ